ท่านนายกคะท่านพลเอกประวิตรไปเห็นว่าไป
ท่านประวิตร ไปต่างประเทศ
ไปราชการกลับมาวันเสาร์
เห็นว่าท่านไป
กลับมาวันเสาร์
ไปราชการเหรอคะ
แต่ท่านทำงานอยู่ตลอดท่านทำงานอยู่ไปพูดคุยนิดหน่อย
เห็นท่านบอกว่าท่าน
เห็นท่าน
ไปราชการประเทศไหนคะ
เหนื่อยท่านเครียดก็เลยขอพัก
ความลับ
ไปราชการ
ไปพูดคุยในนามของฝ่ายมั่นคง
แต่ไม่ได้เหนื่อยหรือเครียดเรื่องอะไร
ไม่เป็นไร เมื่อคืนผมก็โทรไปคุยกับท่านท่านบอกสบายดีแต่นี่ก็ยังก็ปวดหัวเหมือนกันเพราะโทรศัพท์สั่งการอยู่ตลอดไง
ค่ะ ไม่ใช่เรื่องกระบะอะไรอย่างเงี้ยเครียดเรื่องรถกระบะอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่
เรื่องไหน เฮ้ย
หรือว่าท่านให้งานท่านเยอะไปหรือเปล่าท่านก็เลยเหนื่อยหรือว่า
ท่านชอบทำงานไง
ความมั่นคงไปแล้วอะค่ะ
อืม
ไปทำไมล่ะไปประเทศอื่นบ้างไม่ได้เหรอ
ก็ความมั่นคง
จีนเหรอ
จีนเหรอ
เฮ้ย ความมั่นคงมีทุกประเทศ
จีนป่ะคะ
ท่านนายกธรรมกาย
ไปทำไมจีนไม่ได้ไปไม่ได้ไปซื้อเรือดำน้ำไม่ต้องละไม่ต้องละ
ท่านนายกเรื่องธรรมกายนี่ตกลงคือยกเลิกพื้นที่ควบคุมเลยใช่ไหมครับ
เออมั่ง